สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Super Skyward Tower นั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาปีนหอคอยสูงกันนั่นเองนะซึ่งใน map นี้นะครับเราก็เคยเล่นไปกันแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับผมก็จะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะและซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะพยายามขึ้นไปให้สูงที่สุดนั่นเองนะซึ่งผมนะครับก็เคยขึ้นไปสูงสุดเนี่ยครั้งหนึ่งนะและในวันนี้นะครับผมก็จะมาขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะมาดูกันนะครับว่าผมจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะโอเคนะครับก็ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับโอเคไป เอาเลยครับตอนนี้นะครับก็เริ่มเกมแล้วนะโอเคไปกันเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหทุกคนเนี่ยค่อนข้างเร็วมากเลยนะดูดิโอ้โหมีแต่คนเซียนๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เซียนเท่าไหร่นะ <laughs> โอ้โหดูดิโอ้โหไปกันไวมากอะ่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นครับพี่รอผมก่อนเหมือนเขาจะมีแบบ skill วิ่งเร็วด้วยหรือเปล่าเฮ้ยมีประตู warp ตรงนี้โอเคทางไหนต่อปึ๊บเฮ้ยอ๋ออันนี้ต้องโดดขึ้นเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บเข้าประตูไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห ชึบพื้นยกสูงเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่เออเฮ้ยเดี๋ยวแล้วผมจะขึ้นไงอะ โอ้ไม่ หัวใจเหลือดวงเดียวเองนะทุกคนไม่ได้แล้วอย่างนี้ผมต้อง save save แล้ว ไม่งั้นผมจะตายนะผมอาจจะไปเกิดข้างล่างเลยหรือเปล่าใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ปึ๊บปึ๊บมา ขึ้นไปเลยใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ปึ๊บไปกันเลย ทางไหนต่อทางนี้ เพื่อนรอก่อนเพื่อนรอก่อนดูดีแป๊บเดียวที่หนึ่งแบบโอ้โหไปค่อนข้างที่แบบไกลมากอะ่ะเฮ้ยมันโดดได้สองทีเหรอโอ้โห ผมก็ไม่รู้นะ ปึ๊บปึ๊บ เออตรงนี้เข้าประตูไปปั๊บ มาโผล่ไหน ปึ๊บโดดขึ้นไปเลย ปั๊บ เพื่อนรอก่อนเพื่อนรอก่อน เพื่อนก็รีบเกิน รอแล้วก่อนเราเพิ่งมาเล่นเอง เฮ้ยเกือบล่วงเกือบล่วง เข้าประตูไป เออตรงนี้เหมือนจะเป็นเอ้ยโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้เกือบโดดขึ้นไม่ได้นะ ชึบ ชึบชึบ รอก่อนเพื่อนรอก่อนรอก่อน เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย มีหัวใจเพิ่มขึ้นมาเยี่ยมเลย โอ้โหเดี๋ยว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 ต้องใช้แบบอุ้ยโอ้โหจะซิกแซกซะหน่อย เอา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 เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เบรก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 โอ้โหใจเย็นนะ ใจเย็นนะ โอ้โหเขาไปกันไวมากอ่ะ ผมจะตายไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใจแบบใจเย็นๆเอาเอาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นไรเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนตายเหรอ โอ้โหไม่นะเพื่อน กลับไปเริ่มมาใหม่เลยนะเพื่อน เราก็จะตุยแล้วนะตอนนี้ เลือดเหลือหัวใจเดียว ขออีกสองหัวใจได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้โอ้โหอุตส่าห์ได้มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นๆนี่เราต้องโดดเป็น step นะ มันถึงจะไปได้ต่อชึบประตูอ้าวมีประตูตรงนี้ แปลว่ามันต้องมีทางลัดใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงโอเคขึ้นมาแล้ว อุ้ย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 ทางมันแตกได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนต่อ โอ้โหต้องขึ้นบนต้องขึ้นบน ปึ๊บโอเคขึ้นไป เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น ทางไหนต่อวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห อึ๊บ โอ้โหทางไหนอะ อ๋อนู่นไงเจอละ ฮึบ ป๊าบโอเคเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเราต้อง save หัวใจไว้ด้วยนะ เพื่อไม่ให้มันหายหมดปึ๊บ ทางนี้ต่อใช่ไหมอ่าได้ที่เจ็ดแล้วทุกคน เฮ้ยแป๊บเดียวที่สิบเอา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  โอ้โหแปลว่าคนนี่ขึ้นไปแบบค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคโดดแบบนินจาโดดแบบนินจา รอก่อนเพื่อน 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 ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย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 เกือบร่วง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อ่าที่สี่แล้วทุกคน ถึงไม่ได้ที่หนึ่งก็ยังดีเอ้ยโอ้โหเกือบใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน เราขอไปก่อนนะเพื่อน อ่าเรียบร้อยเพื่อนเราไปก่อนละ ฮึบ อึ๊บ ไปละอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว เอาเพื่อน โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหเมื่อกี้เกือบร่วงนะ อ่าเมื่อกี้เพื่อนยืนรอใช่ไหม โอเคโอเคเราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็นฮึบ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้ นึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว แต่ดีนะครับมันไปอีกแผ่นได้ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยอู้ โอ้โหอุปสรรคโคตรเยอะ เฮ้ยเอ้ยไม่โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบตุย ฮึบอ่า เฮ้ยเฮ้ย อ่าตรงนี้ปึ๊บ เฮ้ยโอ้ย เอ้า โอ้โหตกใจหมดนึกว่าหัวใจหมดแล้ว เฮ้ยเอ้ยนี่ไง โอ้โหเพื่อนได้อ่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมได้มงกุฎ หนีก่อนแล้วเว้ย ไม่ให้หรอกผมไม่ให้หรอก หกสิบวิ เราต้องได้ครับเราต้องได้ ไม่ได้หรอกผมไม่ให้หรอกเอ้ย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 ไม่ไม่ เฮ้ย เอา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 ทำไมหมวกหลุดอ่ะ เฮ้ยขอ ผมขอ ผมขอ ปึ๊บ ไม่ให้หรอกโว้ย ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอกเอ้ยไปเพื่อน เอาไม่ เดี๋ยว เพื่อนเออ ยี่สิบวิไม่น่าทันว่ะทุกคน เอาเรียบร้อยเรียบร้อยมงหลุด โอ้โหเกือบจะได้แล้วเมื่อกี้ เพื่อนเพื่อนขอเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งหนึ่งวิโอ้ได้มงกุฎเฉย มาได้หนึ่งวิสุดท้ายนะไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับทุกคน หรือว่าได้ตังค์เยอะขึ้นหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับทุกคนได้เป็นมงกุฎหนึ่งอันนะ แต่ไม่รู้ว่ามงกุฎเนี่ยเอาไปแลกอะไรได้เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ไม่เห็นมีให้แลกอะไรเลยอะ มีแต่ใช้ตังค์ทั้งนั้นเลยนะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะโอเคมาตานี้ตาสุดท้ายครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปแบบรวดเร็วเลยนะ มาปึ๊บเพื่อนดูเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยเกือบละ นี่ ชึบ ชึบโอ้โหแป๊บเดียวขึ้นไปแบบเยอะมากนะครับทุกคน ปึ๊บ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 อุ้ยอุ้ย เฮ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบไม่ถึง ปึ๊บเราจะ save save หัวใจนะตานี้ เราจะ save แล้วก็ไปแบบรวดเร็วเลยนะ นี่ปึ๊บ ค่อยๆไปค่อยๆไปเราจะไม่รีบ แต่เราจะไปแบบรวดเร็ว ฮึบฮึบโอ้โหแป๊บเดียวผมจะไล่ตามที่หนึ่งทันแล้วนะตอนนี้ ปั๊บ ทางไหนต่อเฮ้ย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 อ๋อประตูวาร์ปโอ้โหตกใจหมดนึกว่าร่วง เออไม่ใช่ทางนี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นพี่ เฮ้ยโอ้โหคนนั้นไปแบบ professional เลยอะโคตรไว ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดทาง โอ้โหแป๊บเดียวอยู่ที่ยี่สิบเลยเหรอ ไวเกินไปพี่ โอ้โหยังไวเลยทุกคนเฮ้ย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  เฮ้ยเราไปทางยากเลยดีกว่า ถ้าทางไปทาง easy เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปแบบง่ายเกิน เราจะไปแบบทางยากๆเลยแล้วกันปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ดูไว้ดูไว้เพื่อน มันต้องเล่นเป็น step ปึ๊บนี่ประตู warp เข้าไปเลย เออทางไหนต่อทางนี้ เฮ้ยขึ้นไปไวเกินทุกคน ผมจะไปชิงมงกุฎได้ไหมนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิโอ้โห ไวเกิน เมื่อกี้เกือบไม่ทันละ อุ้ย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 โอ้โหงงทาง ปึ๊บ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  ใจเย็นนะใจเย็นนะทางนี้เพื่อน ปั๊บปั๊บทางไหนต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหล่วง เอ้ยถูกทางไหมนี่ไม่รู้ครับตามเพื่อนไปแล้วตอนนี้ โอ้โหล่วงทุกคนอ๋อถูกทางแล้วโอ้โหนึกว่าล่วง ตกใจหมด เพื่อนเพื่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อุ้ยโอ้โหโดนโดนได้ไงครับเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโอ้ไม่ ดีนะมันกลับมาที่เดิมได้ ปึ๊บ นึกว่าจะล่วงลงไปแบบตลอดกาลเอ้ยใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยมีคนตกไปเยอะเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยไม่ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นแท่นหมุน ปึ๊บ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 ทางไหนต่อเนี่ย ทางไหนต่อ อ๋อทางนี้อ่า ตามเพื่อนไปเลยละกันเพื่อนรอก่อนเพื่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยโดนได้ไงอ่ะ โอ้โหอุตส่าห์หลบมาได้เมื่อกี้ เพื่อนใจเย็น เราขอไปก่อนนะเพื่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ หนีก่อนละเพื่อนทางไหนวะเนี่ยทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ใช่ไหม หวังว่ามาถูกทางนะ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผมที่สองแล้วตอนนี้ เฮ้ยที่หนึ่งนี่ก็ไวเกินนะเนี่ย ที่หนึ่งเขาทำไมไปไวเกิน เฮ้ยประตูวับอ้าวไม่ใช่ เข้าไม่ได้ครับทุกคน ปึ๊บ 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 โอ้โหที่หนึ่งนี่ถือมงกุฎรอแล้วแน่เลย ปั๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเอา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 เมื่อกี้อยู่ที่สามเฉย เฮ้ยทำไมมันสูงจังอะตาเนี้ย สูงแล้วนานด้วยทุกคน เฮ้ยอันนี้ต้องใช้ step หน่อยครับปึ๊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 บ step การเอียงตัวปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ปั๊บปั๊บปั๊บนู่นไงที่หนึ่งใช่ไหมอยู่ข้างบนเปล่าเฮ้ยนั่นมงกุฎทุกคน โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ที่หนึ่งอยู่ไหนเนี่ย เอ้าที่หนึ่งคือผมเฉย อ่าอย่างงี้แจ่มดิ ไปแล้วโว้ยไม่รอใครแล้วทั้งนั้น ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยกระจกแตก ปึ๊บปึ๊บ อ่า ถึงยังครับเนี่ยถึงยัง ใกล้ยัง น่าจะใกล้แหละเออ นู่นไง มงกุฎอยู่นู่น ไปละขอก่อนละกัน ยาฮู เออจะหนียังไงดีครับเนี่ย อืมทางขึ้นมันอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม พอเขาขึ้นมาใช่ไหมเขากระโดดมาทางนี้เราก็เลี้ยวมาฝั่งนี้ปุ๊บอ่า ความคิดดี เออแล้วผมจะขึ้นไปข้างบนยังไงอะอ๋อนู่นไง เสานี้มันเกาะได้ครับปึ๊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 บ ขอขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยละกันนี่ อ่ะ แล้วเราก็ยึดครองมงกุฎ เนี่ยเป็นไง อย่างเท่ครับ ยืนรออยู่งี้เลยละกันหวังว่าเขาจะไม่ขึ้นมาเอาของผมนะไม่มีใครขึ้นมาได้เลย หวังว่าเขาจะไม่เห็นผมนะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยอ๋อถ้าเราถือนานๆเนี่ยเราจะได้มงกุฎแบบเอ้ยเอาเอ้ย จุกเหรอจุกเหรอ จุกเหรอจุกเหรอ มาดิครับ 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 ไม่ให้ได้หรอก เอ้ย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 โอ้ไม่โอ้โห อ่าได้ได้ ฮึบ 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 เฮ้ยโดดลงโดดลง ปึ๊บอ่าไม่ได้แดกหรอกมาดิ มาดิ มาดิ โอ้โหขึ้นกันได้เยอะเกินโอ้โหโอ้โห ได้กันเยอะเกินทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย ฮึบ ปึ๊บ ไปแล้วโว้ยเฮ้ยมาไงอ่ะ เดี๋ยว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 ฮึบปึ๊บปึ๊บโอ้โหโคตรเยอะ ฮึบฮึบ อ๋อถ้าเราถือแบบนานๆเราจะได้แบบถ้วยหนึ่งอันเอ้ยไม่ใช่ถ้วยมงกุฎ ไปละไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะโอ้โห เดี๋ยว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 ฮึบ เออได้อีกแล้วไปแล้ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยจบ ไม่ให้แดงหรอก ฮึบ โอ้โห อีกนิดเดียวเออ โอ้โหไม่ จะได้อีกหนึ่งอันอยู่แล้วโอ้โหไม่ทันแล้วทุกคนห้าวิสี่วิสุดท้าย เฮ้ย พี่ก็แย่งผมไปไวเกินอุตส่าห์หนีมาได้นะเมื่อกี้ก็โอเคนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย